เอาละครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Timer XD คนเดิมนะครับผมนะแล้ววันนี้เรามาอยู่ใน ไม่ใช่ในเกมสินอกเกมนะครับ Hotel Hideaway นะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกตัวละครลับทั้ง 6 ตัวนะครับผมที่คุณอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้นะครับผมนะจะมีตัวอะไรกันบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับผมเธอมีชื่อว่าลูลูนะครับผมนะ สีผมของเธอนะครับเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับผมสีตาสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็สีผิวสีขาวนะครับผมส่วนเพศของเธอนะครับผมเป็นเพศหญิงนะครับผมแล้วก็ พี่น้องของเธอมีชื่อว่ามาซีนหรือแม็กซีนนะครับผมแล้วก็กิลดานะครับผมเป็นพี่น้องกันชั่วโมงทำงานของเธอนะครับก็คือเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะครับผมตามเวลาของ UTC เนาะ อาชีพของเธอนะครับคือเสมียนแผนกต้อนรับ ของโรงแรมนะครับผมแล้วก็เวลาที่ที่เธอจะมาทำงานนะครับผมก็คือ Lobby Oasis นะครับผมนะส่วนสติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องผมได้ทำการสอนไปแล้วนะครับผมสติกเกอร์ของลูลูทุกอันสามารถกดได้ที่บนขวาได้เลยนะครับผมนะ สำหรับตัวละครตัวที่2นะครับผมชื่อว่ามาซินหรือแม็กซินก็ไม่รู้นะครับผมอ่านมั่วนะครับผมอาจจะอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมค่อนข้างง่ายภาษาอังกฤษนะก็ลักษณะที่ปรากฏนะครับผม ก็คือเธอมีสีผมบลอนด์ทองนะครับผมมีสีตาสีน้ำเงินแล้วก็สีผิวสีขาวนะครับผม เธอเป็นเพศหญิงนะครับผมแล้วก็เป็นพี่น้องกับลูลูแล้วก็กิลด้านะครับผม ชั่วโมงทำงานของเธอนะครับผมจะอยู่ที่14 นาฬิกาครับถึง 19 นาฬิกา ตามเวลาของ UTC นะครับผม อาชีพนะครับผมเป็นเสมียนแผนกต้อนรับของโรงแรมนะครับผม เวลาเธอจะมาทำงานนะครับเธอจะมาที่ Lobby Oasis นะครับผม แล้วก็เธอมีสติกเกอร์5สติกเกอร์นะครับผมซึ่งสติกเกอร์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนในภายหลังนะครับ สำหรับตัวที่3นะครับผมตัวละครตัวที่3นะครับผมจะมีชื่อว่า กิลด้านะครับผมซึ่งหน้าของเธอนี่ก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่นะครับผมหน้าแบบ <laughs> นะ ลักษณะของเธอนะครับผมเธอจะมีสีผมบลอนด์ทองนะครับผม มีตานะครับผมสีน้ำเงินนะแล้วก็มีสีผิวสีขาวนะครับผม เธอเป็นเพศหญิงนะครับผมแล้วก็เป็นพี่น้องกับลูลูกับแม็กซินหรือมาซินนะครับผมนะแล้วก็ชั่วโมงที่เธอทำงานนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 2 ทุ่มนะครับถึงตีหนึ่งนะครับตามเวลาของ UTC นะครับผม อาชีพนะครับผมเป็นเสมียนแผนกต้อนรับของโรงแรมนะครับผมสถานที่ตั้งคือ Lobby Oasis นะครับผม สติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็จะมี5สติกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนในภายหลังนะครับผม สำหรับตัวละครตัวต่อไปนะครับผมมีชื่อว่าเฮอร์แมนนะครับผมนะเป็นลุงที่ขี้ไวๆหน่อยๆนะครับผมดูจาก หน้าตานะครับผมแล้วก็มีสีผมสีน้ำตาลนะครับหรือแทบไม่มีผมเลยนะครับ <laughs> เฮ้ยว่าร้ายเขา แล้วก็มีสีตาสีฟ้าเขียวนะครับผมนะมีสีฟ้าเขียวแล้วก็มีสีผิวสีขาวนะครับผมเป็นตัวละครเพศชายนะครับผมแล้วก็ชั่วโมงทำงานของเขานะครับผมของลุงเฮอร์แมนก็จะมา10นาทีแรกของทุกชั่วโมงนะครับผมก็คือมาทุกชั่วโมงเลย นะครับแต่ว่าแค่10นาทีแรกเท่านั้นนะครับผม อาชีพนะครับเป็นภารโรงนะครับผมโรงแรม Hotel Hideaway นะครับผม แล้วก็สถานที่ที่เขามาทำงานนะครับผมจะอยู่ที่ล็อบบี้โอเอซิสนะครับผมแล้วก็ มีห้องนอนของเขาด้วยนะครับผมก็คือ ไอ้ตู้เสื้อผ้าครับตู้เสื้อผ้าที่ เขาน่าจะสอนนะครับใน tutorial ที่เป็นห้องลับอะครับ นะตรงนั้นแหละแล้วก็สติกเกอร์ของเฮอร์แมนนะครับผมก็ได้ทำการสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ใครอยากรู้ก็สามารถกดตัว i ด้านบนขวาได้เลยนะครับผม สำหรับตัวต่อไปนะครับผม เขามีชื่อว่าแซมนะครับผมนะเป็นหนุ่มบาร์เทนเดอร์สักแขนขวานะครับผม มีสีผมสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็มีสีตาสีเขียวแล้วก็น้ำตาลนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีสีผิวสีขาวนะครับผมเป็นเพศชายนะครับผม ชั่วโมงทำงาน เขาบอกว่า 14 นาฬิกาถึงตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะแบบ เกินเวลาบ้างหรืออาจจะแบบมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ไปอาจจะแบบมาอยู่นานเลยก็ได้นะครับผม ชั่วโมงทำงาน 14 นาฬิกา ตามเวลาของ UTC นะครับผม อาชีพนะครับเป็นบาร์เทนเดอร์ในโรงแรมนะครับผม ที่ตั้งก็คือ ห้องเลวิต ประมาณนั้นนะครับผมห้องเลวิต เฮเลวิต <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องนะครับของเฮอร์แมนก็มี5สติกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการสอนในภายหลังนะครับผม สำหรับตัวละครตัวต่อไปนะครับผมมีชื่อว่าแคนอหรือคานอนะครับผมคานอ เนี่ยอร่อยเลยทีเดียวซุปก้อนต้มยำได้ด้วยแม่ไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับผมชื่อว่าแคนอหรือคานอนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะครับผมค่อนข้างง่ายภาษาอังกฤษ มีสีผมนะครับผมสีน้ำตาลนะครับผมสีตาสีดำสีผิวสีมะกอกนะครับก็คือขาวออกเหลืองๆนะครับประมาณนั้น เป็น ตัวละครเพศชายนะครับผมอาชีพเป็นนักประดิษฐ์นะครับผม ก็ ประวัติไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับกับเขาก็คือไม่ค่อยมีคนรู้จักแคนนอนนะครับผมยกเว้น ความจริงที่ว่าเขาเป็นผู้ประดิษฐ์ AI ที่ดูแลโรงแรม หรือว่ารู้จักกันในชื่อมินเดอร์นะครับผมมีภาพวาดขนาดใหญ่ ของแคนนออยู่ในห้อง เววิต เววิตอะไรอะ จำไม่ได้มันชื่อว่าอะไรนะเววิตเล้าปะนั่นแหละประมาณนั้นเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เขานะครับผม นะก็มีรูปของแคนอลอยู่ใน ห้องเลวิตนะครับผม ห้องเดียวกับที่ แซมอยู่เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครทั้ง 6 ตัวนะครับผมของเกม Hotel Hideaway นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่า กิลด้าลูลูแล้วก็มาซีนนะครับหรือว่าแม็กซีนนะครับผม เป็นตัวละครตัวเดียวกันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับแต่เธอเป็นแฝด3นะครับผม หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับผม แล้วหลายๆคนล่ะรู้จักตัวไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมแลกเป็นความรู้กันนะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ ก็ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับผมก็ขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับผมก็บายบาย